Super God Gene ตอนที่ สองพันสามร้อยหกสิบเก้า นายลองใช้ดาบน้อยของนายเพื่อแก้ไขสถานการณ์แล้วหรือยัง หานเซินรู้สึกตัวขึ้นมาว่ากำลังพูดถึงดาบของหนิงเยี่ย และเขาก็รีบส่ายหัวเพื่อกำจัดความคิดเหล่านั้นไป หนิงเยี่ยมองหานเซินอย่างแปลกๆและพูด ฉันลองทุกอย่างแล้ว ฉันลองพยายามทำลายมันและโยนมันทิ้ง ฉันลองแม้กระทั่งขายมัน แต่ไม่ว่าฉันจะทำอะไร ร่างกายของฉันก็ยังคงเป็นแบบนี้ และเมื่อไรก็ตามที่ฉันนอนหลับ เจ้าสิ่งนี้ก็จะมาอยู่บนอกของฉัน ในตอนที่ฉันตื่นขึ้นมา ดูเหมือนว่ามันจะเป็นดาบที่ชั่วร้าย นายคิดจะทำยังไง หานเซินรู้ว่าหนิงเยี่ยเป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดขาด มันไม่มีทางที่เขาจะติดต่อมาโดยไม่มีเหตุผล ดาบเขียวเล่มนี้มาจากเมืองในซีโนเจนิอิกสเปซ ดังนั้นฉันจึงกลับไปสำรวจสถานที่แห่งนั้นอีกครั้ง และฉันก็พบเรื่องที่น่าสนใจบางอย่าง เผ่าเฮลอยู่ภายใต้การควบคุมของเผ่าพันธุ์อื่น และเผ่าพันธุ์นี้ก็มอบหน้าที่ขุดเหมืองให้กับพวกเขา การสร้างปราสาทและรูปปั้นเป็นเพียงแค่ฉากหน้าเท่านั้น จุดประสงค์ที่แท้จริงของพวกเขาก็คือการหาอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายในเหมือง หลังจากหยุดไปชั่วครู่ หนิงเยี่ยก็พูดต่อ เพื่อหาว่าดาบเขียวเล่มนี้คืออะไร พวกเราต้องเริ่มจากเหมืองนั่น ตอนนี้นายควรอยู่ห่างจากซีโนเจนิอิกสเปซนั้นไปก่อน หานเซินพูด ตอนนี้ฉันอยู่บนดาวของพวกพันสมบัติ ก่อนที่ฉันจะจากมา ฉันได้ลบร่องรอยของทั้งหมดที่นั่นไปแล้ว หนิงเยี่ยพูด นายรู้ไหมว่าใครที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้ หานเซินพูด ฉันไม่รู้จากการประติดประต่อของข้อมูลทั้งหมดที่หามาได้ ฉันแค่รู้ว่ามีเผ่าอื่นคอยบงการเผ่าเฮล มันไม่มีหลักฐานอะไรที่มาสนับสนุนข้อสันนิษฐานนี้ หนิงเยี่ยส่ายหัวของเขา หานเซินเงียบไปชั่วครู่ ขอเวลาฉันสักหน่อย ตอนนี้ฉันเองก็กำลังมีปัญหาอยู่ ฉันยังเดินทางออกจากเอ็กซ์ตรีมคิงไม่ได้ ถ้านายรอฉัน ฉันจะหาทางติดต่อกลับไปเมื่อฉันออกจากที่นี่ได้แล้ว โอเค หนิงเย่ไม่ได้พูดอะไรมากหลังจากนั้น พวกเขาคุยรายละเอียดกันอีกหน่อยก่อนที่จะวางสายไป ใบหน้าของหานเซินบิดเบี้ยว เขาอยากจะหัวเราะ แต่เขาไม่สามารถทำได้ โชคดีที่หนิงเย่เป็นคนสุขุม ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างเดียวขึ้นกับหานเซินแล้วก็ มันก็คงจะทำให้เขาเป็นบ้าไป หานเซินนำแผนที่ที่เป็นของเผ่าเอ็กซ์ตรีมคิงออกมา และมองหาซีโนเจนิอิกสเปซที่หนิงเย่พูดถึง แต่มันก็ไม่ได้ถูกบันทึกเอาไว้ หลังจากนั้นเขาก็ค้นหาระบบจักรวาลที่มีซีโนเจนิอิกสเปซนั้น และพบว่าระบบจักรวาลนั้นเป็นของเผ่าพันธุ์เล็กๆ ที่อยู่ภายใต้การปกครองของปราสาทนภา เผ่าพันธุ์นั้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่เล็กมากๆ ถึงขนาดที่พวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์ที่แทบจะไม่มีใครรู้จัก ดูเหมือนว่ามันไม่มีความเกี่ยวข้องกับอะไรกับเผ่าพันธุ์เล็กๆนี้ ดูเหมือนว่าจะมีผู้คนไม่มากที่รู้เกี่ยวกับซีโนเจนิอิกสเปซนั้น หานเซินคิดกับตัวเอง เผ่าเฮลและฝ่ายที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ คงจะทำงานกันอย่างลับๆ นี่ไม่เป็นทางการของเขตแดนของพวกเขา บางทีพวกเขาอาจจะไม่ได้เป็นพันธมิตรกับปราสาทนภา และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเขาถึงได้ขุดเหมืองนั่นอย่างลับๆ ถ้าพวกเขาลังเลที่จะกลับไปที่จีโนเจนิอิกสเปซนั่นอีกครั้ง พวกเราก็ยังมีโอกาสอยู่ ขณะที่หานเซินคำนึงถึงตัวเลือกของเขา เขาก็เริ่มรู้สึกปวดหัวขึ้นมา ปัญหาใหญ่ของเขาในตอนนี้ก็คือการที่ไม่สามารถออกไปจาก Extreme King ได้ คุณหญิงมิเรอร์ไม่มีทางปล่อยเขาเป็นอิสระ พลังที่จำกัดของหานเซินก็เป็นอีกปัญหาหนึ่ง Xenogenetic ระดับเทพเจ้าถูกขุดขึ้นมาจาก Xenogenetic Space นั่น ซึ่งตอนนี้เขายังไม่มีพลังพอที่จะรับมือกับพวกมัน ถ้าเขาต้องการจะไปที่นั่น เขาก็ต้องพานกแดงน้อยไปด้วย ไม่อย่างนั้นสถานการณ์อาจจะเลวร้ายขึ้นมา ถ้าพวกเขาต้องไปเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตระดับเทพเจ้าเข้า ถ้าเขาไปดึงดูดบางสิ่งที่เลวร้ายเหมือนอย่างดาบเขียวของหนิงเยี่ย หานเซินก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพียงแค่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เพียงพอที่จะทำให้เขารู้สึกหนาวขึ้นมา ยังไงหนิงเยี่ยก็ไม่ใช่คนที่จะทำอะไรบุ่มบาม ตอนนี้เราควรจะให้ความสนใจกับสถานการณ์ของตัวเอง ก่อนที่จะทำอะไรอย่างอื่น หานเซินขมวดคิ้วขณะที่คิดแบบนั้น หานเซินและหานไล่ซินตกลงเวลาที่จะมาพบกัน ซึ่งหานเซินเองก็อยากจะเห็นโบราณวัตถุที่เธอพูดถึงเช่นกัน ถ้าเขาได้มันมา มันก็อาจจะมอบพลังให้กับเขา ถึงแม้หลันไห่ซินจะเป็นคนที่ได้รับมันไป เธอก็เป็นภรรยาของไปอี้ อย่างนั้นแล้วหานเซินที่เป็นคนช่วยเธอก็ควรจะได้รับอะไรบางอย่างจากข้อตกลงนี้อยู่ดี หานเซินคิดว่าการไปกับหลันไห่ซินไม่ถือว่าเป็นความคิดที่เลวร้ายอะไร ดังนั้นเขาจึงไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรที่จะถูกลากตัวไป หานเซินเหลือเวลาไม่มากนักก่อนที่จะถึงเวลานัดพบ ในช่วงเวลานั้นแทนที่จะไปสวนกษัตริย์ หานเซินตัดสินใจที่จะศึกษาความลับของศาสตร์ตงเสวียนอยู่ที่บ้านแทน ศาสตร์ตงเสวียนนั้นแตกต่างจากวิชาจีโน่อื่น ถึงแม้เขาจะเลื่อนระดับมันได้แล้ว แต่เขายังต้องทำความเข้าใจถึงวิธีใช้พลังที่ได้มาอยู่ดี พวกมันไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถใช้ได้ในทันที หานเซินยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับศาสตร์ของศาสตร์ตงเสวียน มันคล้ายคลึงกับออร่าศาสตร์ตงเสวียน แต่เขาสามารถบอกได้ว่า มันมีความสำคัญบางอย่างที่แตกต่างออกไป ตอนนี้หานเซินแค่จะต้องหาว่าสิ่งนั้นคืออะไร นอกจากนั้นหานเซินยังต้องใช้เวลาเพื่อศึกษาวิญญาณของอสูรหอยสังภูเขา ซึ่งเขาพบว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจ อาณาเขตแสงสีฟ้ามันปลดปล่อยออกมานั้นเป็นอะไรที่มหัศจรรย์ แต่เมื่อมันถูกปลดปล่อยใส่สิ่งมีชีวิต มันจะไม่ส่งผลโดยตรง หลังจากที่ทำการศึกษาค้นคว้าอยู่หลายวัน ในที่สุดหานเซินก็ค้นพบบางสิ่ง เขาเข้าใจถึงวิธีการที่แท้จริง ที่จะใช้อาณาเขตหอยสังภูเขา นอกปราสาทใต้น้ำ เหล่าขุนนางของเผ่าไซเรนเริ่มจะมารวมตัวกัน รวมทั้งหมดแล้ว พวกเขาก็มีกันอยู่ราวๆสองร้อยคนด้วยกัน มันมีไซเรนระดับราชันห้าคน และระดับครึ่งเทพคนหนึ่งปะปนอยู่ด้วย หลันให้ซินเองก็เป็นระดับราชัน ผู้ที่เหลือรอดของเผ่าไซเรนนั้นถือว่าไม่เลวเลย แต่พวกเขาก็ไม่ได้ทำงานให้กับหานเซิน พวกเขาแค่ฟังคำสั่งของหลันให้ซินเท่านั้น ไปอี้เป็นเลือดบริสุทธิ์รุ่นสุดท้าย และเขาก็เป็นสามีของหลันให้ซิน แต่ถึงอย่างนั้นสำหรับเหล่าไซเรนแล้ว เขาไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลย ถ้าหานเซินไม่ได้แสดงความก้าวหน้าที่น่าประทับใจในช่วงนี้ พวกเขาเองก็คงยังมองหานเซินด้วยความดูถูก หลันให้ซินพาเป่าเอ๋อไปในแถวหน้าสุด เมื่อเห็นหานเซินและกิเลนโลหิตเข้ามา เป่าเอ๋อก็ดูหวาดกลัว เธอหนีไปซ่อนด้านหลังของหลันให้ซิน ไม่ต้องกลัว ตราบใดที่พี่สาวอยู่ที่นี่ พี่จะไม่ปล่อยให้ใครทำร้ายหนูได้ หลันให้ซินพูดปลอบและลดตัวเพื่อกอดเป่าเอ๋อ เป็นนักแสดงที่มีพรสวรรค์อะไรอย่างนี้ มันคงจะเป็นอะไรบางอย่างที่น่าเสียดาย ถ้าเธอไม่ได้มีอาชีพเป็นนักแสดง หานเซินอยากจะร้องไห้กับภาพที่เห็น การแสดงของเป่าเอ๋อนั้นดีเกินไป ถ้าเขาไม่ได้รู้จักเป่าเอ๋อแล้วก็เขาก็คงจะถูกหลอกอย่างสนิทใจ หานเซินหัวเราะออกมาและมองไปที่เป่าเอ๋อ อย่าลืมว่านั่นเป็นลูกสาวของข้า ข้าขอเตือนเจ้าอย่าแตะต้องตัวเป่าเอ๋อเป็นอันขาด เมื่อเห็นว่าเป่าเอ๋อยังคงหวาดกลัวและหลบซ่อนตัวอยู่ด้านหลังของเธอ หลันไฮซินก็หันมามองหน้าหานเซินและพูด โอเค แต่เจ้าพานางกลับไปกับเจ้าไม่ได้ หานเซินมองไปที่เป่าเอ๋อและเลียริมฝีปากของเขา พวกเราจะไปพร้อมกัน พวกเราจะทิ้งนางเอาไว้ที่นี่ไม่ได้ ไม่ต้องกังวล นางจะไม่รบกวนอะไรพวกเรา หลันให้ซินจูงมือเป่าเอ๋อไปข้างหน้าและเมินเฉยต่อหานเซิน หานเซินยักไหล่และขี่กิเลนโลหิตตามหลังเธอไป ไซเรนตามพวกเขามาอย่างเป็นระเบียบ พวกเขาทุกคนดูตื่นเต้น องค์ชาย ข้ารออยู่ที่นี่ได้หรือไม่ ลิลลี่ยืนอยู่ด้านหลังของหานเซินและขออนุญาตเขาอย่างเบาๆ เจ้าไม่อยากไปอย่างนั้นหรือ หานเซินมองลิลลี่อย่างแปลกๆ ลิลลี่กำลังจะตอบ แต่ทันใดนั้น หญิงแก่เผ่าไซเรนที่อยู่ข้างหลังหลันไฮซินก็พูดขึ้นมา นี่เป็นวันสำคัญของเผ่าไซเรน เราทุกคนจำเป็นต้องเข้าไปร่วม นอกจากเจ้าไม่ใช่หนึ่งในพวกเรา ลิลลี่ลดหัวต่ำลงและไม่พูดอะไรอีก